สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะพามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆนักศึกษาว่าเขามีการเตรียมตัวยังไง มีการเตรียมพร้อมยังไงในการสอบ final ที่จะมาถึงครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนเนี่ยเดินไปเรื่อยๆ เจอน้องๆกลุ่มไหนก็เดี๋ยวเราจะมาสอบถามเทคนิคการเตรียมตัวสอบกันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนต่างคณะนะคะ ให้เขาแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับชื่อพี่หนึ่งนะครับมาจากคณะรัฐศาสตร์นะครับเป็นประธานคณะครับสาขาท้องถิ่นครับผมอยู่ปี3แล้วครับผม
ค่ะ อยากจะสอบถามว่าหนึ่งเนี่ยมีการอ่านหนังสือสอบเนี่ยหนึ่งเตรียมตัวกี่วันคะ
สำหรับผมนะครับก็เตรียมตัวล่วงหน้าแค่3วันครับเพราะว่าผมเน้นการเลคเชอร์ในห้องนะครับแล้วก็ผมสาขาท้องถิ่นส่วนมากก็ จะเรียนเกี่ยวกับการลงโครงการหรือว่าเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับก็จะทำให้ เป็นการวิเคราะห์ทำให้ไม่ต้องจำอะไรมากมายครับก็มีแค่ เลคเชอร์เล็กๆน้อยๆเป็นการเป็นหัวโจทย์ข้อสอบไว้ก็ได้แล้วครับ
ค่ะแล้วอยากถามว่าผลลัพธ์เนี่ยเกรดที่ออกมาเนี่ย
ครับเทอมที่แล้วก็ 3.98 ครับผม
โอ้ค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ดูคลิปนี้ชมคลิปนี้ก็ ทำตามแบบตัวอย่างของพี่หนึ่งได้เลยนะคะ เกรดออกมาดีอย่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณพี่หนึ่งมากนะคะ มาสัมภาษณ์ผู้ชายกันบ้างนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อน้องฟูฟิลนะครับผมตอนนี้อยู่ชั้นปีหนึ่งครับผมก็เรียนอยู่สาขา Pop Music ครับ ปกติก็ ประมาณ วันก่อนสอบวิชานั้นๆครับผมอันนี้ก็คือตอบตามความจริงเลย
โอเค
ก็คือไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้ามาก
1 วันก่อนสอบ
ใช่ครับผม
แล้ว จำเหรอคะ น้องจำไหม
ก็
มีเทคนิคยังไง
จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างครับผมถ้าเทคนิคก็คือจะ อ่านก่อนเข้าห้องสอบครับผมอีกรอบหนึ่งทบทวน
มาสัมภาษณ์น้องคนนี้กันต่อเลยนะคะ ให้น้องแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อนาเดียค่ะ อยู่คณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
พี่จะมาสัมภาษณ์ว่าน้องเนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงก่อนการสอบนะคะ เตรียมตัวกี่วัน
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์ใช่ไหม แล้วเรามีเทคนิคการจำข้อสอบยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ จะ จดรายละเอียด ว่าตรงนี้ สำคัญ
แค่นั้นเลยใช่ไหม แล้วเรามีการเตรียมตัวแบบไปอ่านหน้าห้องสอบอะไรอย่างนี้ไหม
มี
มีด้วยใช่ไหม แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเกรดออกมาดีไหม
ออกมา
ออกมาดีใช่ไหม นั้นสอบ final เนี้ยก็ขอให้น้องสู้ๆนะคะ แล้วก็เกรดออกมาดี โอเค ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ ก็จะไปเจอกับใคร ไปเจอเรื่องอะไรนั้น ก็สามารถติดตามกันได้สัปดาห์หน้าค่ะ สัปดาห์นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ขอบคุณค่ะ